พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
ผลของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลาย ผลของการใช้ทรัพยากรการผลิตที่หลากหลาย ในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ผลิตสามารถเลือกใช้ทรัพยากรที่แตกต่างกัน ซึ่งจะส่งผลต่อจำนวน คุณภาพ ราคาของสินค้าและบริการ และส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ นักเรียนครับ เก้าอี้พลาสติกมีราคาถูกกว่าเก้าอี้ไม้ เพราะพลาสติกเป็นทรัพยากรที่หาง่าย ราคาถูกกว่าไม้ ผลิตได้มากกว่า และใช้เครื่องจักรผลิต และสามารถผลิตเก้าอี้ได้หลายรูปแบบ
แต่พลาสติกก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะเป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้ช้า ผู้ผลิตจึงควรคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ